สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
โรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วนะคะ สาขาปากเกร็ดนนทบุรี วันนี้เราเรียนคอร์สแก้คิ้วพังค่ะ เป็นวันที่สามของของการเรียนการสอนแล้วนะคะ วันนี้เราจะเจอหุ่นจริง วันนี้มีมีหุ่นมาให้เราล้างจริง ๆนะคะเอาหุ่นคนนี้ชื่อคุณคุณกุ๊กเนาะ
ค่ะ
อ่าด้วยครั้งแรกที่เข้ามาหาเราคือคิ้วก็เป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ คิ้วเป็นแบบนี้เลยขอโทษนะคะ นี่ อันนี้ล้างไปหนึ่งครั้งเนาะ ล้างไปแล้วหลังหลังล้างเป็นไงบ้างคะ
พอใจมาก
พอใจมาก
ค่ะ
แล้วก่อนก่อนที่จะล้างนะคะ
อืมแล้วขนคิ้วขึ้นเยอะมาก
ก่อนล้างคือไม่ค่อยกล้าออกไปไหนค่ะเวลาไปจะใส่หมวกใส่อะไรปิดเอา
เหรอคะ
เครียดเนาะ
ตอนนี้กล้าออกไปไหนมาไหนแล้ว
เริ่มดีแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ชอบไหมคะที่ที่ที่ทำไป
ชอบมากค่ะติดใจมาก
ถูกใจ เนาะแล้วก็เอ่อตอนทำเป็นไงมั้ง รู้สึกความรู้สึก
ก็ตอนทำตอนล้างไม่เจ็บเท่าตอนทำอะค่ะ
อืม ดีใช่ไหม
อืม
ใช่ดีมาก
แล้วก็ จะได้คิ้วใหม่กลับไปสวยๆใช่ไหมคะ
ครั้งแรก ครั้งแรกคุณกุ๊กไปโดนสีสี skin มาใช่ไหมคะ
อืม
สักมาแล้วมันต่ำต่ำแล้วช่างเขาก็ยกยกแล้วเขาก็
อ๋อรูปคิ้ว
skin ทั้งคิ้วเลย
อ๋อรูปคิ้วไม่ถูกใจเนาะคิ้วมันขึ้นไป
ทีนี้สี skin อ่าทีนี้เห็นไหมคะ
มันมัน
บน บนข้างบน
คิ้วล่างมันต่ำเกินค่ะมันอยู่
ใช่
อ๋อ
เปลือกตาเขาก็เลยลบไอ้ตรงเปลือกตาออกไปทำคิ้วใหม่
เขาลบด้วยสี skin
อ๋อเพิ่มให้อีกชั้นหนึ่ง
ใช่เพิ่ม
ค่ะ
เลยเลยมีสองหาง
อีกชั้นหนึ่ง ใช่
เขาลบเขาลบด้วยสี skin แล้วมันไม่จบก็ก็คิ้วก็เป็นเหมือนในรูปอะค่ะใช่
อ๋อ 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 นะคะ
ก็เขาก็ไม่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 รู้อะเนาะเขาถูกสอนมาอย่างนั้น เห็นไหมคะทีเนี้ยการลบด้วยสี skin มันไม่จบ สี skin ใช้คำว่ากลบค่ะ
อืม
อย่าใช้คำว่าลบเลย เพราะมันไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ
เพราะว่าอีกไม่นานมันจะก็จะโชว์ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ไม่นาน
เลยมีสองหาง
ค่ะ
แต่มันเป็นงานที่แบบรวดเร็วทันใจ เขาเขาถูกสอนมาอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ช่างไม่ผิดหรอกค่ะ ผิดที่คนสอน อืม แต่ที่นี่เราแก้งานจบจริงไหมคะ เห็นผลจริง ๆ เลย มีมีคนให้ดูจริง ๆ แล้วขนคิ้วลูกค้าขึ้นเยอะมากค่ะ จากตอนแรกมาไม่มีไม่มีขนคิ้วเลยเนี่ย เดี๋ยวเราลง before after ให้ดูนะคะ จากงานจริง ๆ เลย โอเค ขอบคุณคุณกุ๊กมากค่ะ เดี๋ยววางยาชาเลยนะคะค่ะ